กับเพื่อนๆอุปกรณ์การก่อสร้างอาคารตากอากาศ พร้อมนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นนะครับก็ได้ฤกษ์ได้ชัย นะครับนำเสาลงหลุม ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะ มีการวางชั้น ใน แนวชั้นเดียวนะครับ ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากช่างเพียบนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางคณะเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาคารชั้นเดียวนี้นะครับก็จะ ไว้สำหรับนะครับบริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการตากอากาศ เนื่องจากปัจจุบันนี้ก็มีอากาศ หนาว ตามฤดูกาลนะครับ รู้สึกว่าอาจจะยืดเยื้อ ไปหน่อยนะครับสำหรับปีนี้ ก็จะมี นะครับการใช้บริการ อาบน้ำอุ่น อุ่นน้ำร้อนนะครับ มีอบซาวน่าหรือ ตาก อากาศ คลายหนาวก็มีนะครับสำหรับอาคารนี้ สำหรับการก่อสร้างนั้นนะครับไม่มีสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าหาก มีงานงอกขึ้นมานั้น ในขณะที่กำลังก่อสร้างอยู่ ทางราชภาพก็จะ เข้ามาพูดคุย ต่อหรือเสนอราคากับช่างเพียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับช่างเพียบก็จะเน้นนะครับความมาตรฐาน ความคงทน ได้รับมาตรฐาน จาก กรมการอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเรื่องการรับน้ำหนักนะครับ ก็ จะเน้นนะครับไปทางการรับน้ำหนักเป็นอย่างมาก เนื่องจาก เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากตากอากาศ นะด้านบนกันนะครับ เพื่อความแน่นหนา นะครับ ในอนาคตต่อไป นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามาตากอากาศ เพื่อคลายหนาวกันเป็นจำนวนมาก นะครับตามที่เพื่อนๆจะได้เห็น ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอบคุณ ทางราชภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนค่าแรงนั้นนะครับ ก็ตามที่ตกลงราคาไว้นะครับ ก็ไม่แพงจนเกินไป นะครับ ก็เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ในฐานะเพื่อนบ้านเดียวกันนะครับ ก็ช่วยๆกันไป แต่งานที่ออกมานั้นนะครับ ก็ได้มาตรฐาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ การจัด ซื้อ จัดจ้างจัดหาก็เช่นกันนะครับ ซึ่งไม่มีนายหน้าใดทั้งสิ้น ทางคณะเจ้าภาพมาสายตรงติดต่อเจ้าเพียบ โดยตรงนะครับ ประมาณนี้ ครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามการก่อสร้างนะครับ สถานที่ตากอากาศเป็นอาคารชั้นเดียว ในคลิปนี้ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ จากตาเพียบบ้านนาคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีสุขรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศหนาว หาเครื่องคลายหนาวกันนะครับ เพื่อนเพื่อนหนาวมากๆก็ ก่อไฟฝิงนะครับเพื่อนๆลาไปก่อนครับ